วัสดีครับสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะสอบ IELTS หรือ TOEFL ดีนะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเทียบนะครับว่าข้อดีข้อเสียข้อยากข้อง่ายของ2 test นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับให้ทุกคนดูกันเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เรามาพูดถึงข้อสอบ IELTS TOEFL นะครับ เป็นข้อสอบวัดภาษาอังกฤษที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดนะครับ ผมเคยสอบทั้งคู่นะครับ เวลาใกล้ๆกันด้วยนะครับ2-3 วันติดกันเลยนะครับ ตอนที่จะเข้าปริญญาตรีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าคะแนนอะไรผ่านก็ใช้นั้นยื่น จากประสบการณ์สอนของผมแล้วเนี่ยผมได้รวบรวมนะครับ ความคิดเห็นจากนักเรียนของผมทั้งหมดนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับว่า TOEFL กับ IELTS เนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วมันมีข้อง่ายข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เรามาเริ่มกับการให้คะแนนก่อนนะครับ การให้คะแนนของ TOEFL เนี่ยเขาจะให้คะแนนเต็ม 30 นะครับ 4 part นะครับ คือ speaking writing reading and listening ใช่ไหมครับ แล้วคะแนนรวมก็จะเป็น 120 ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยนะครับ เขาต้องการคนที่ได้คะแนนรวม 90 ขึ้นไป ถูกไหมครับ ในส่วนของ IELTS นะครับ ก็จะเป็นคะแนนเต็ม 9 นะครับ 4 ส่วนแล้วก็มาหารกันนะครับ ให้ได้band 9 นะครับ ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยนะครับที่เขารับนะครับ ก็จะรับตั้งแต่ 6.5 ถึง 7 ขึ้นไปนะครับ เรามาดูดีกว่าว่า TOEFL เป็นภาษาอังกฤษแบบไหน และ IELTS เป็นภาษาอังกฤษแบบไหนนะครับ TOEFL นะครับย่อมาจาก Testing English as a Foreign Language นะครับ เป็นข้อสอบนะครับที่เน้นไปทาง American English นะครับ ดังนั้นคนที่สอบเนี่ยเขาจะเน้นนะครับใช้ยื่นมหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็ประเทศแคนาดานะครับ ส่วน IELTS นั้นย่อมาจาก International English Language Testing System นะครับ ก็คือเป็นระบบนะครับที่ออกแบบมาให้ใช้ภาษาอังกฤษแบบสหราชอาณาจักรนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษแบบประเทศอังกฤษนะครับ ดังนั้นคนที่สอบ IELTS เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้คะแนนนี้นะครับเข้ามหาวิทยาลัยในอังกฤษหรือออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยในยุโรปนะครับ ส่วนใหญ่ด้วยที่เขาก็ recognize IELTS นะครับ แต่ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยแทบจะ 100%นะครับที่ recognize IELTS นะครับเขาก็ recognize TOEFL ด้วยนะครับ รวมถึงคณะอินเตอร์ในเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลนะครับ ก็รับทั้งคู่เลยนะครับ เรามาดูกันเรื่องราคาบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการตัดสินใจนะครับ ราคาของ TOEFL เนี่ยจะถูกกว่า IELTS นิดนึงนะครับ โดยที่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 180 US dollar นะครับ หรือประมาณ 5,800 บาท หรือ 5,900 บาทนะครับ ในขณะที่ในส่วนของ IELTS เนี่ยผมได้เช็คแล้วนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 6,900 บาทขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย TOEFL เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่า IELTS นิดหน่อยนะครับ พอเรารู้เรื่องราคาแล้วนะครับ เราก็มาพูดถึงดีกว่าว่า equipment หรือว่าอุปกรณ์ในการสอบของเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนของ TOEFL นะครับเขาจะเป็นแบบ IBT นะครับ หรือว่าการที่เราใช้คอมพิวเตอร์สอบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น การฟังการพูดการอ่านแล้วก็การเขียนนะครับ ต่างกับที่ IELTS นะครับที่เขาจะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ คือแบบ computer based แล้วก็แบบ paper based นะครับ แบบแรกนะครับแบบ computer based นะครับก็คือการเขียนทุกอย่างนะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์ตอบนะครับ ยกเว้นนะครับ part speaking นะครับที่เราจะต้องพูดกับ examiner ตัวเป็นๆนะครับ ส่วน paper based นะครับก็คือตามชื่อเลยนะครับก็คือเขียนคำตอบทุกอย่างลงบนกระดาษนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับของ IELTS เนี่ยทั้ง paper based ทั้ง computer based เนี่ยสำหรับการ speaking เนี่ยต้องพูดกับ examiner ตัวเป็นๆหมดเลยนะครับ เรามาพูดถึงข้อมูลเทคนิคของข้อสอบแต่ละส่วนนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง speaking แล้วใช่ไหมครับ เรามาพูดต่อเลยแล้วกันครับ speaking เนี่ยในส่วนของ TOEFL เนี่ยจะสอบกับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยมี 2 ส่วนนะครับ คือมี integrated task แล้วก็ independent task นะครับ integrated task นะครับคือการตอบคำถามนะครับ เป็น short answer นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับเขาจะมีคำถามมาให้แล้วเราก็ตอบสั้นๆนะครับในคอมพิวเตอร์ในหลาย ๆ ข้อนะครับ และในส่วนของ independent task นะครับ คือเขาจะมี topic มาให้นะครับ และเราก็ตอบคำถาม topic นั้นโดยการให้ opinion ของเรานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ แต่ตรงข้ามกันนะครับของ IELTS เนี่ยข้อสอบ speaking เนี่ยมี 3 part นะครับ คือ part แรกนะครับเป็น self introduction นะครับ ก็คือการที่เราแนะนำตัวเองนะครับ พูดถึงเรื่องของตัวเองนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือเราจะต้องมี specific topic ที่เราต้องพูดนะครับ ซึ่งเขาจะสุ่มให้เรานะครับ และส่วนที่3นะครับก็คือว่าเขาจะถามคำถาม detail มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ specific topic ที่เราพูดไปใน part ที่2นะครับความต่างหลักๆนะครับของ IELTS กับ TOEFL ก็คือว่า IELTS เนี่ยเราจะมีโอกาสได้มีการ interaction นะครับกับ examiner จริงๆนะครับที่อยู่ต่อหน้าเรา ส่วน TOEFL เนี่ยจะเป็นการที่เราพูดตอบกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าพูดภาษาอังกฤษกับคนอื่นแล้วมี interaction กันแล้วพูดได้คล่องขึ้นเนี่ยผมก็แนะนำเป็น IELTS นะครับ ส่วน TOEFL เนี่ยถ้าใครที่มีปัญหานะครับกับการพูดกับคอมพิวเตอร์ใน cubicle เล็กๆนะครับ อย่างนั้นก็มีปัญหาครับ ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบ IELTS มากกว่านะครับ เพราะผมรู้สึกว่าที่เรามี interaction กับ examiner เนี่ยมันทำให้การพูดของเรามัน flow มากขึ้น มันเหมือนมีการตอบรับจากสิ่งที่เราพูดใช่ไหมครับ ต่างจาก TOEFL นะครับที่มันจะรู้สึกแปลกๆ นิดนึงเวลาเราตอบคำถามไปแล้วมันเงียบนะครับ เหมือนมีการอัดเสียงแล้วอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แต่นักเรียนหลายๆคนนะครับก็บอกผมเช่นกันนะครับว่าชอบแบบ IELTS มากกว่า แต่หลายๆคนนะครับก็บอกว่าพูดกับคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับ มาดูในส่วนของ listening บ้างนะครับ การฟังในส่วนของ TOEFL เนี่ยจะเป็นการฟังข้อเกี่ยวกับ conversation ในมหาวิทยาลัยนะครับ ใน academic context นะครับ แล้วก็จะเป็นการตอบคำถามข้อต่อข้อนะครับ โดยที่เราจะไม่สามารถเห็นคำถามก่อนหน้าได้นะครับ คำถามส่วนใหญ่จะเป็น multiple choice นะครับ แล้วก็จะมี sentence completion แล้วก็จะมีในส่วนของการที่เราจะต้อง match information นะครับ ให้ตรงตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ทีนี้เรามาดูที่ IELTS นะครับ เขาจะมีข้อเขียนนะครับเป็น 4 ส่วนนะครับ 4 ส่วนนี้มี 2 เซตนะครับ เซตแรกนะครับก็คือ conversation ใน society ปกตินะครับ แล้วก็เซตที่ 2 จะเป็น academic conversation นะครับ ทีนี้เนี่ยความต่างหลักๆสำหรับผมนะครับ ก็คือว่าการที่ IELTS เนี่ยเขามีเขาเรียกว่า social interaction นะครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าเราสามารถอ่านคำถามก่อนที่เราจะฟังได้นะครับ ดังนั้นเราจะสามารถเตรียมตัวได้นะครับว่าคำถามจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าให้สรุปแล้วนะครับ TOEFL เนี่ยจะเน้นนะครับไปทางการฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ต้อง summarize ข้อมูลที่เราได้ยินมากกว่า ส่วน IELTS เนี่ยจะเป็นการที่เราหาข้อมูลเป๊ะๆมาตอบนะครับ เพราะเขาได้ให้คำถามเรามาให้แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องจำให้ได้นะครับว่าพอเขาพูดถึงส่วนนี้แล้วเราต้องจำให้ได้เป๊ะๆเพื่อที่มันจะมาตอบนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมเคยนะครับสอบ IELTS รอบแรกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ทราบเทคนิคอะไรนะครับ แล้วก็พอมาสอบเนี่ยจำได้ว่ามันมีข้อหนึ่งนะครับ ที่เขาพูดถึงว่าจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ และในโจทย์เขาถามว่าหลังจากที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วต่อไปต้องเลี้ยวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราฟังออกทุกคำเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรานะครับ ถ้าเราไม่รู้จักการ take note หรือการเขียนไว้ว่าโอเค สิ่งที่เขาพูดเนี่ย detail มีอะไรบ้างนะครับ ผมจำได้ว่าผมฟังออกนะครับ แต่ว่าผมแค่จำไม่ได้นะครับ ว่าต่อไปคือจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ ดังนั้นเนี่ยIELTS เนี่ยจะเป็นการเน้นแบบ detail มากๆนะครับ เพราะเขาให้คำถามเรามาก่อน ส่วน TOEFL เนี่ยจะเป็นการที่ฟังเน้นความเข้าใจมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย TOEFL เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบเข้าไปหา detail นะครับ คือ TOEFL จะเหมาะกับการที่คนที่ชอบฟังหาข้อมูลภาพรวมแล้วมาตอบมากกว่านะครับ ส่วน IELTS เนี่ยจะเหมาะนะครับกับคนที่รู้จักเทคนิคมาดีสำหรับคนที่มี strategy ในการ take note นะครับ แล้วก็มี strategy ในการฟังแล้วเก็บข้อมูลแบบ exact นะครับมาตอบนะครับ ส่วนของ reading นะครับเรามาพูดถึง IELTS ก่อนนะครับ IELTS เนี่ย text ของ IELTS จะเป็น academic ล้วนๆเลยนะครับ แต่ในส่วนของ IELTS เนี่ยจะมี text นะครับที่เป็น academic แล้วก็ non academic ก็คืออาจจะเป็น magazine หรือว่าอาจจะเป็น journals อาจจะเป็น newspaper อะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบอ่านอะไรที่มัน academic นะครับ จะชอบ TOEFL มากกว่านะครับ แนวข้อสอบจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่า TOEFL เนี่ยจะเน้นเป็น multiple choice นะครับ แล้วบางทีก็จะมี sentence completion นะครับเช่นเดียวกันกับ IELTS ครับเขาก็จะมี multiple choice นะครับ แล้วก็ให้ตอบคำถามที่มันตรงกัน sentence completion แล้วก็ matching answers ใช่ไหมครับ แต่นะครับส่วนนักเรียนส่วนใหญ่ของผมเลยที่สอบทั้งคู่นะครับ จะบอกว่า reading TOEFL ยากกว่า เพราะนะครับคำถามเนี่ยมันจะค่อยๆมาทีละข้อ เราให้เราตอบทีละข้อใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนบางทีกลัวตอบคำถามไม่ทัน แล้วก็รีบรีบตอบรีบตอบรีบตอบนะครับ แล้วบางทีเนี่ยบางโจทย์เนี่ยมันต้องใช้เวลาอ่านเพื่อตีความใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยกลัวเสียเวลาแล้วก็เลยรีบตอบแบบเดาๆไปนะครับทำให้เสียคะแนนนะครับ ดังนั้นการสอบ reading ของ TOEFL เนี่ยจะมีความกดดันทางด้านเวลาอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับ IELTS นะครับ หลังจากที่ดูข้อสอบของหลาย ๆ รอบมานะครับ TOEFL ก็จะเน้นเป็น ให้ทำ summary เข้าใจภาพรวมของงานเขียนมากกว่านะครับ ในขณะที่ของ IELTS เนี่ยเขาจะเน้นเป็นการหา keyword หาคำตอบที่มัน exact นะครับ การที่เราต้องรีบ skim หาข้อมูลมาตอบนะครับ ดังนั้นเทคนิคทั้ง skim ทั้ง scan เนี่ยมีประโยชน์นะครับกับทั้ง TOEFL ทั้ง IELTS นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อคนไหนที่ถนัดหา keyword อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำ IELTS เลยครับ แต่ถ้าคนไหนที่ถนัดกับการอ่านเร็วๆ แล้วตีความได้ ผมแนะนำเป็น TOEFL สุดท้ายเรามาพูดถึง part writing ครับ part writing เนี่ยอาจจะเป็นอีก part หนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับระหว่าง TOEFL กับ IELTS นะครับ TOEFL เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 task นะครับ คือเขาเรียกว่า integrated task แล้วก็มี independent task นะครับ integrated task นะครับก็คือว่าเราจะต้องฟังนะครับ recording แล้วก็ต้องอ่าน passage นะครับเพื่อที่จะมา summarize ทั้งหมดที่เราได้ยินนะครับก็คือสรุปสิ่งที่เราได้ยินและสิ่งที่เราอ่านนะครับมานะครับเป็นคำประมาณ 150ถึง200 คำนิดๆนะครับ แล้วก็ independent task นะครับก็จะเป็นการที่เราให้ opinion นะครับใน topic ที่เขาให้มานะครับ เราตัดภาพมาที่ IELTS นะครับ IELTS ก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า task 1 นะครับ task ที่ 1 นะครับ task ที่ 1 ก็จะมี infographic มาให้ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับมีเป็นข้อมูลที่มีตัวเลขนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่มีตัวเลขนะครับ และให้เราเลือกนะครับ key feature มาเพื่อรายงานและทำ summarize นะครับในงานเขียนของเรานะครับ และใน task ที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนกับ independent task ของTOEFL ครับว่าเราจะต้องให้ความเห็นใช่ไหมครับว่า เราต้องให้ความเห็นนะครับกับเรื่องที่เขาให้เรามาใช่ไหมครับ ความต่างหลักๆนะครับก็คือว่า1นะครับใน task ที่ต้องให้ความเห็นนะครับของ TOEFL เขาให้เวลา 30 นาทีกับ 300 คำ ในขณะที่ของ IELTS เนี่ยเขาให้เวลาประมาณ 40 นาทีกับ 250 คำ minimum นะครับสำหรับนักเรียนของผมแล้วเนี่ยนักเรียนของผมมองว่าการที่ IELTS เนี่ยเขามีอินโฟกราฟิกมาให้เขามีข้อมูลเป็นตัวเลขมาให้ มันค่อนข้าง predictable นะครับ คือเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่า task 1เนี่ยเราจะ deal นะครับกับข้อมูลที่เป็นตัวเลข ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหา strategy ในการอธิบายตัวเลข หรือว่าในการสรุปตัวเลขข้อมูลที่เป็นตัวเลขได้นะครับ ตรงข้ามกับ integrated task นะครับของ IELTS นะครับที่เราไม่รู้เลยนะครับว่าโจทย์ที่เขาให้มาจะเป็นในลักษณะไหน ในแง่ที่ว่าบางทีอาจจะเป็นตัวเลข หรือบางทีอาจจะไม่มีตัวเลขนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ writing ก็ค่อนข้างต่างกันนะครับ คนที่เรียน humanities หรือ social science มาอาจจะถนัดกับการอธิบายข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขใช่ไหมครับ ส่วนคนนะครับที่จบด้านวิทยาศาสตร์มาด้าน mathematics มาอาจจะ prefer task 1 ของ IELTS มากกว่า เพราะเราจะชินกับการที่เรา report ข้อมูลที่เป็นตัวเลขมากกว่านะครับ ข้อแตกต่างของทั้งสองข้อสอบเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีความเห็นว่ายังไง คิดว่า IELTS ง่ายกว่าหรือ TOEFL ยากกว่า ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแง่วิชาการนะครับ หรือ Academic English นะครับ สามารถ subscribe channel แล้วก็ like วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ